แต่ก็ไม่ได้ถึงกับร่วง อ่าไม่ได้ถึงกับน่ากลัวอะไร
เดี๋ยวยายไปล้างน้องก่อนเดี๋ยวยายมาช่วย ไปพอแล้ว
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงเราไหมไม่รู้ ไม่กล้าเสียงดังนะเกรงใจเขา
ได้ได้
<laughs> แล้วมีลูกค้ามีลูกค้าท่านอื่นด้วยไงเราก็เกรงใจ
ได้เลย เหมือนกันอันนี้ลูกค้าประจำ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ น้องก็มาทำตลอดนะช่วง
อ๋อ เนี่ยพอเห็นแล้วแบบ อยากดูเลยอะสีม่วงที่
ครับ
คนนี้ทำใช่แล้วก็พี่เขาที่ทำสีแดงด้วยก็อยากเห็นสวัสดีพี่เกมค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนโหมดเมื่อวานโหมดพลังงานสวัสดีพี่เกมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาทำสีผม เตรียมจะถ่ายซิงเกิลใหม่สวัสดีคุณเกรฟด้วยค่ะสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามา สวัสดีพี่นะคะพี่ทักษ์นะคะ สวัสดีค่ะคุณเอสซาราคุณซารา ร้อยร้อยหนมโปยซีซวยขอบคุณค่ะอันนี้ยังไม่เสร็จทีแน่ อันนี้คือพอฟอกสีผมแล้วเป็นอย่างนี้เลยเป็นแบบ เป็นฝอฝอเนาะ อืม เดี๋ยวรอชมดูกันไปเรื่อยๆเพลินๆนะคะพูดคุยกันได้นะคะ พูดคุยกันได้อ้าหัวใจส้มมาแล้วขอบคุณค่ะ หัวใจส้มมา พี่ว่าสีนี้เข้ากับกล้วยขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่กล้วยเปลี่ยนสีผมเป็นสีอะไรดีคะเที่ยวนี้เปลี่ยนเป็นสีแบบ เทาๆเขาเรียกสีอะไรนะพี่
อืมน้ำตาลหม่นเขียว
หม่นเขียวหม่นเขียวติดติดเทา
แต่แบบ
ก็จะแบบไปทาง
แต่มีความหม่นไม่สว่างไม่ไม่ได้ออกบอลสว่างมาก
อ๋อเป็นสีเขาเรียกโทนบอลบอลบอลเหรอพี่สีบอลบอลสี แบบนี้แหละ แต่ว่าเราจะ ทำให้แบบว่าไม่สว่างเกินให้มันติดแบบเป็นเทาๆเขียวๆเก๋ๆพอโดนแสงแล้วมันจะแบบเหลือบๆอยู่ใน เอ็ม วี แล้วมันแบบถ่ายรูปแล้วจึ้งๆถ่ายภาพนิ่งก็จึ้ง สุดๆ <laughs> คนฟังแบบอะไรของมึงวะ คืออยากสวยต้องมาที่นี่ Dazzle Studio เออ อ่ะก็ได้จะให้เมาท์มอยก็คือว่าทุกครั้งที่กล้วยถ่าย เอ็ม วี หลัก หรือวันไหนที่กล้วยถ่าย เอ็ม วี cover หรือกล้วยจะแบบ ถ่ายรายการอย่างเงี้ย เออ ก็จะทำที่นี่ตลอดนะคะ ก็จะมาที่นี่เลย เดี๋ยวรอติดตามพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเออก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องติดตามนะคะ คือจริงๆแค่นี้ก็ได้แล้วพี่ก็บอกเดินเดินออกไปเลยจ้ะ <laughs> เนี่ย คนเรานะทุกคน ชะนีน้อยหอยสังเธอจ๋ากว่ามันจะสวยกว่ามันจะลงตัวสวัสดีคุณชาตรีคุณชาตรีบอกว่าสีแดงรู้ไหมคุณชาตรี ก่อนหน้านี้ฉันเล็งสีแดงไว้ เออแต่ว่า โปรดิวเซอร์ในห้างผู้จัดการเขาดูแล้วเขาอยากได้เป็นสีนี้ เขาได้ ref มาจาก ได้ ref มาจาก เอ่อ สงครามส่งด่วนชื่ออะไรนะ เมื่อตะกี้เขาเอารูปมาให้ดูเขาบอก ต้องสีนี้เป็นจีนจีนเออ ชอบชอบเดี๋ยวบอกบอกบอกพี่ช่างมาแล้วว่ารอบหน้าจะมาขอทำสีแดงนะเพราะว่าเห็นพี่เขาทำแล้วสวยแล้วเราก็อยากทำบ้าง เวลากวยท้ายรายการอะไรพวกเนี้ยกวยก็จะมาทำที่นี่ตลอดนะคะท้ายท้าย เอ็ม วี ซิงเกิลลักหรือ เอ็ม วี cover อะไรพวกนี้กวยจะมาตลอดสวัสดีคุณนันมงคลเมื่อคืนเราก็เจอกันนะ สีเขียวก็ได้ <laughs> สีเขียวอันอันนี้จะเป็นแบบ สีบอลแล้วก็หม่นไปทางเขียวๆเทาๆแล มาทักทายค่ะสาวใต้กองหอยโขงสวัสดีค่ะคุณนัน เดี๋ยวคืนเราก็เจอกัน
ที่คุณกล้วยเอามาให้ดูมันออกเขียว
มันออกเขียวใช่ไหมเออ ชอบ เพราะว่าพอมันสระไปมันสระไปมันก็จะเป็นสีแบบอย่างนี้ไง จริงๆมันก็ต้องมาเติมเหมือนกันต้องใช้แชมพูมันเฉพาะเหมือนกันเนาะ ใส่ <laughs> ไม่ใช่สายไหมอย่ามาอย่าเพิ่งมาหิวสิ คล้ายๆเลยอะ เข้าได้นะ ใครขายโรตีสายไหม รีบจ้างนะตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ได้เลย <laughs> บานาน่าทำสีอะไรก็สวยเนี่ย ก็เราเป็นแบบเนี้ย ปากหวานตลอด ตังเม <laughs> เนี้ยวดีจัง ขอบคุณค่ะคุณไทเกอร์ รู้จักตังเม่อะไรพวกนี้นะ นมเหรอเอ้ยแต่เหมือนตังเมเหมือนกันนะ ตังเมนี้อยู่ยังไงอะคะ ตังเมนี่คือ <laughs> มีโรตีไหมล่ะนายใหญ่พาหิวเราเหรอ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ทำงานทำการเหรอคะ ฉันถามหน่อยสิ มาดูไลฟ์สดเนี่ย แลๆไปก็คล้ายเรียนกวนเอ ร้อยร้อยพี่พาเหนื่อยพี่นี่นะ สายไหมมั่งตังเมมั่งเรียนกวนมั่งร้อยนะตัวนะ คุณชีลาการเกษตรจากเบตง สวัสดีค่ะ ฉันจำได้เมื่อคืน ทุกคนมาตามสัญญา ทำไมพวกเธอน่ารักงี้ ฉันถามหน่อยสิ ที่เข้ามาเพราะว่ามันไปเด้งแจ้งเตือนใช่ไหมคะ ใช่ไหม ดีใจจังไง แสดงว่า TikTok ฉันกลับมาแล้วเธอ I love TikTok I love TikTok เพราะว่าวันก่อนๆอ่ะมันไม่แจ้งเตือนเธอจ๋า วันนี้มันแจ้งเตือนใช่ไหม หรือว่าเธอไถไถไถแล้วมาเจอฉันหรือยังไง ไปแล้วไปทำงานต่อ <laughs> เจ้านายเหล่โอเค ส่งกำลังใจนะจ๊ะ ไปทำงานให้ happy happy วันศุกร์ละ อีกไม่กี่ชั่วโมงจะเลิกงานแล้วไปเถอะ อู้งานมาทั้งวันแล้วไปสร้างภาพช่วงท้ายนิดนึงนะ ไปสร้างภาพให้เจ้านายเขาเห็นนิดนึง แล้วเธอก็เลิกงาน เธอก็ค่อยไปสังสรรค์ไปดิ้งไปดังไปดังเนาะวันศุกร์เนาะ อืม วันศุกร์แล้วศุกร์ให้เต็มที่ วันเสาร์เราจะได้ตื่นสายได้ไม่แบบไม่ต้องรีบนะคะ อุ๊ยขอบคุณพี่เกมด้วยพี่เกมกดหัวใจให้อีกแล้ว
ไม่ใช่แบบนี้
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ได้ก็ได้
ไปหยิบโรตีมาเดี๋ยวนี้ สายไหมพร้อมแล้ว ไป <laughs> ทำสีผมทำสีผม
ใช่
ความงามของผู้หญิงไม่ใช่จะเรื่องง่ายนะ ฉันจะบอกให้
เอาอีกแล้ว
ฉันมาเลทสิบเอ็ดโมง
เย็บตะกี้ลูกค้าแต่ไม่ได้ยิบสักครั้ง
ฉันมาเลทสิบเอ็ดโมง นี่บ่ายสามแล้วเธอจ๋า ถ้าจะให้สวยเสร็จเธอสี่ห้าโมงเลย
หกสาม
มันไม่ง่ายเลยเนาะ แล้วก็พอมีลูกค้าเข้าด้วยก็ต้องสลับเวลา ต้องจับเวลานาทีอะไรแบบนี้ด้วย แล้วเหมือนอย่างนี้ต้องจองล่วงหน้าไหมคะเวลา
จองจ้ะ
อ๋อโอเค เวลามันได้ทำกันทันเนาะ
อืมถ้าไม่จองปุ๊บเข้ามาเลยทำทำมันมีลูกค้าอยู่แถวไม่ไม่ไม่เข้าไม่ใช่
ไม่สามารถทำได้เพราะเวลามันไม่ทันเนาะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่มีโอเคเข้ามาจังหวะลูกค้าไม่มีโอเค
อ่ายังรับได้
ใช่ อืมเข้าไปเลย ไปไหนมา
ไปคุยงาน สงสัยคอวิดีโอเสียงมันเลยดังก็เลยต้องไปคุยข้างนอก เพราะเดี๋ยวเราอ่ะจะไปถ่าย เอ็ม วี วันที่สี่นี้แล้ว ก็เลยมาทำสวยไว้นิดนึง อืม ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์นิดนึงค่ะ <laughs> พี่เกมพี่เกมกดหัวใจให้ขอบพระคุณมากๆ พี่เกมกินอะไรยังอ่ะ อุ๊ย เลขสวย สิบห้า สิบห้า
มันออกแบบเนี้ย
Lucky number เขาบอกว่าถ้าเราเจอเลขแบบนี้ทั้งวันอ่ะ สอง หนึ่ง เลขเหมือนเหมือนกันทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลัง มันจะแบบจะมีสิ่งดีๆ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เอาละ
ตัววันนี้หวยออกหกแปดนี่ยุ่งเลยนะ
ขึ้น ใช่ไหม ฉันน่ะไม่กล้าคิดเลย แบบ คือถ้ามันได้อ่ะ ดีใจไง เออ มันเหมือนแบบ อุ๊ย บุญสัมพันธ์อยู่ดีๆ ทักกันมาคุยกันมาเรื่องบังเอิญแต่ แต่ แต่ถ้าหกแปดมันจะเลิศ
ซื้อเจ็ดแปดพันแล้ว
เนาะ เมื่อก่อนอ่ะซื้อไม่เป็นไปทำสวยอีกแล้ว สวัสดีค่ะ คุณจุฑารัตน์มาเลยนี่ ทำสวยล่ะไว้เพื่อซิงเกิลไหมแล อ่ะอย่ามาคียกได้ไหม สวยนู้อะไรเพื่อนทำไม่เสร็จที่ เพื่อนยังทำไม่เสร็จมาสวยนู้สวยอะไร ยัง ไปเอาโรตีมาเดี๋ยวนี้สายไหมพร้อมแล้ว <laughs> โรตีสายไหมเร็ว ฉันพร้อมแล้ว ไปเอาโรตีมา งามงาม อุ้ยขอบคุณค่ะ พวกเธอไม่จริงใจ นี่ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือพูดสวยแล้ว ไม่จริงใจเลย กูก็บ้ายอ กูก็บ้ายออยู่นี่แหละ สวยสวยเหรอ สวยเหรอ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเธอรอดูเต็มๆจะสวยกว่านี้อีกนะ นี่ยังไม่เสร็จที ฉันมาตอน สิบเอ็ดโมง เธอดูตา ผู้หญิงหวังอีสวยนะ ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนะ เพื่อ เอ็ม วี ที่สวยๆงามๆทำไม <laughs> ผู้ชายหาย ผู้ชายออกไปคุยงานแล้ว หายไปนานเลย เงียบเลย
คิดว่าไปงีบในรถแล้ว
บอก เงียบ ก็ว่าตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ หายไปไหน ก็ไปเดินไปดู อ๋อ คุยงาน เดี๋ยวถ่าย เอ็ม วี วันที่สี่นี้แล้วนะคะ แล้วก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำสวยเลย เธอจ๋า อืม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ตอนนี้คนดูห้าล้านคน <laughs> มีอยู่ห้าคน ห้าล้านคนแต่ฉันก็ไม่ท้อ หนูจะสู้ ถึงจะมีห้าคน แต่ก็เป็นห้าคนที่คุณภาพ รอชมผลงานขอบคุณมากๆค่ะ ระหว่างนี้เราก็ มีผลงานเพลงที่เป็นผลงานเพลง cover นะคะ ลงอยู่ที่หน้าช่อง TikTok แล้ว ทุกคนสามารถไปเล่นแผ่นเสียงเราได้นะ เพลงเรือรักกระดาษนะคะ ของอาจารย์ไข่มารีวนน่า ฉันมาทำแบบเป็นเวอร์ชัน cover เอ่อ ตอนนี้คนเล่นไป ยี่สิบ คลิปแล้วนะ อ้า ฉันดีใจ หวังว่าจะมีสักแสน สองสามแสนคลิปแบบคนอื่นบ้าง ไปเล่นให้ฉันด้วยนะ เรือรักกระดาษ เรือรักกระดาษ ใส่ภาพนิ่งก็ได้ ใส่วิดีโอก็ได้นะคะ หรือลิปซิงค์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เรือรักกระดาษ โอ้ สวยมาก ไม่มีใครชมชมเอง สวยจริงๆค่ะ นี่ถ้าว่าเดี๋ยวล้างมาแล้วไดเซ็ตทุกอย่างคือจะสวยสะพรึงกว่านี้มากนะคะ อลัง อลัง ความอลังต้องมา สวย นะคะ ใส่ใจเห็นไหม เขาเป็นห่วงฉัน เขาถามว่าแสบไหม ก็การทำสีผมอะค่ะทุกคนมันต้องฟอกก่อนเพื่อเราจะได้สีที่มันเป๊ะๆเวลาเราดูในรูป เธอนึกออกไหมจ๊ะ อ่ะมันจะมีสีนั่นสีนี้สีนี้สีนั้น คือถ้าเราแบบเป็นคนพื้นผมสีเข้มๆอย่างเงี้ยเราไปทำเลยเราก็จะไม่ได้ตามรูปเนาะ มันก็จะไม่ตรงปก แต่ถ้าคุณอยากได้ตรงปก ก็จะต้องได้ผู้เชี่ยวชาญที่เขาประเมิน เส้นผม อย่างอย่างก้อยเนี่ยเป็นคนผมเส้นเล็ก ผมก็
ลงคนมาแล้วใช่ไหมเนี่ยอืม
ผมก็เหมือนแบบว่าเป็นคนผมไม่ค่อยแข็งแรงอะเนาะ เราจะมาลงอะไรที่มันจี๊ดจ๊าด มันก็ต้องกัดสีผมหลายๆรอบ เราก็ต้องให้เขามาดูว่า เออ เอ๊ะ ว่าเออทำได้ไหมต้องฟอกกี่ครั้งต้องใช้ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เออก็มาปรึกษาก่อนเราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญแล้วเขาก็ดูแลเอ๊ะแบบนี้แบบนี้ดูจากรูปที่เราอยากได้ของพี่กล้วยประมาณอย่างนี้งี้นะคะสวยมากแม่โกหกไม่จริงใจ ยังไม่เสร็จเลยจะมาสวยมากแม่เลย <laughs> เดี๋ยวกูตีเลยนะ จริงใจอะเราอะ แต่ฉันก็จะน้อมรับทุกคำชม <laughs> ถึงเธอจะไม่จริงใจถึงเธอจะชมฉันมาแล้วฉันก็จะน้อมรับเอาไว้เพราะฉันเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าฉันทำเสร็จปุ๊บฉันสระปุ๊บเซ็ตปุ๊บไดปุ๊บคือสวยเลยสวยจริงๆ จะกัดกี่สีก็ไม่ต้องกลัว <laughs> เธอเลิศเธอเลิศนะอืมคุณก๊อฟ เออเธอเลิศนะจะกัดกี่สีเอ๊ะ สโลแกนคุ้นๆยี่ห้ออะไรเนี่ย <laughs> โฆษณาแชมพูต้องเข้าแล้วเนาะอืม เดี๋ยวเธอรอดูเลย ทุกแพลตฟอร์ม จึงจึงจึง เดี๋ยวรอชมสีสวยๆผมสวยๆในมิวสิกวิดีโอนะคะอันนี้เป็นเพลงแบบซิงเกิลหลักก็เลยมาทำสีผมแลมา เปลี่ยนลุคนิดนึงนะคะ อืม ปกติทุกปีก็เพลงกล้วยจะปล่อยเป็นเพลงเร็วๆแต่เที่ยวนี้ปีนี้จะเป็นเพลงช้าๆรอฟังรอติดตามนะคะเดี๋ยวกล้วยจะถ่ายวันจันทร์นี้แหละ วันนี้เรามาทำผมวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เราก็จะเก็บเอาไว้เราจะไม่ให้สระ เราจะคงสีเอาไว้เพราะช่างคำนวณมาแล้ว ผู้เชี่ยวชาญของเราได้คำนวณไว้แล้วว่าสี <laughs> สีจะต้องอยู่ทันใช้ถึงวันนั้น เราจะไม่ให้สีเฟดเราจะให้สียังคงอยู่ เราก็ต้องให้ความร่วมมือ โดยการเก็บมันไว้ แล้วค่อยไปล้างเช้าวันจันทร์วันทำงานพอดี
จะทำให้
สองคนคุยกับเราได้นะ <laughs> สองคนคุยกับเราได้พี่ช่างบอก ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ง่วงแล้วใช่ไหมล้าแล้วใช่ไหม โอ้โห
อืม กลายเป็นปอยหวานทางกาวเลย
<laughs> อุ๊ยพรีเซนเตอร์ซันซิลสวัสดีพี่พลอยเมคอัพค่ะ สวัสดีพี่พลอย มาเสริมสวย นิดนึงพี่พลอยนะคะ อินฟูเป็นเซเลบริตี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงาม creator TikToker ตัวแม่ สวัสดีพี่พลอยนะคะ <laughs> พรีเซนเตอร์ซันซิลต้องเข้าแล้วพี่พลอยบอก สนใจมาทำสีผมสวยๆเลิศๆที่นี่ได้นะคะพี่พลอย เป็นทุกอย่างยกเว้นไม่ใช่ แม่ก็คือแม่ เราคือตัวแม่ค่ะคุณแม่ <laughs> ไม่เอานะ ไม่แซวตัวเอง ไม่แกล้งตัวเอง ตัวแม่ก็คือตัวแม่ ตัวแม่ ทุกที่ก็เป็นตัวแม่คือเราไม่พูดเยอะ อืม เป็นดาว TikTok เป็น influ เป็นเซเลบริตี้ เป็น creator เป็นคนสวยท่านหนึ่ง อืม พี่พลอยเมคอัพนะคะ พี่พลอยอยู่ไหนวันนี้อยู่ร้านไหมคะ วันศุกร์วันศุกร์ วันนี้มีไปทำภารกิจที่ไหนไหมคะ หรือว่าอยู่ที่ร้าน ใครที่แบบว่าอยากเปลี่ยนลุคสวยๆในวันพิเศษต่างๆ ไปงานเลี้ยง ไปดินนงดินเนอร์ ไปงานแต่ง ไปงานเฉลิมฉลอง รับรางวัล รับปริญญา อยากแต่งหน้าสวยๆ งานแต่งงานอะไรเอ่ย งานมงงานมั่น ไปร่วมพิธีก็ได้นะ ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้ มาเนรมิตความสวยกับพี่พลอยเมคอัพได้ มาแต่งหน้ามาปรับลุคความสวยความงาม แต่งหน้าทำผมแบบจึ้งๆ ออกงานแบบไม่มีดอก ออกงานแบบเฉิดฉาย ออกงานแบบได้ผู้ตกผู้กลับบ้านนะคะ เชิญที่พี่พลอยเมคอัพได้เลย อืม เธอจะไม่ผิดหวัง ขายของให้สุดฤทธิ์ สวัสดีพี่ดัมมี่ด้วย โอ้สวยจริง สวยจึ้ง เออเริ่มเห็นสีแล้ว
เหรอ
สวยสวยขอบคุณค่ะ พี่เกม พี่เกมไม่ทำงานเหรอ พี่เกมกดหัวใจให้ฉันตลอดเลยอ่ะ เกรงใจพี่เจม พี่เกมจัง นิ้วล็อกหรือยังคะตอนนี้
มันติด
ฮะ
มันติดเขียว
อะไรนะ
มันติดเขียว
เดี๋ยวมันก็เขียว
ติดไหม อ๋อ นี่เริ่มมาแล้วนะ เริ่มเขียวแล้ว
จริงๆไม่ต้องให้ติดเขียวมากหรอกแค่มันได้ปุ๊บเอาแชมพูม่วงลงปุ๊บก็เขียว
อืม
อืม สวยมาก แก้มใสปิ๊งเลย เอฟ ซี กรุงเก่าครับ
ถ้าลงเขียวมันจะเขียวอีกเลยนะ
แก้มใสปิ๊งเพราะฟิลเตอร์ค่ะ ไม่ต้องพบแพทย์ทุกคน
อืม
เชื่อหนูฟิลเตอร์ดี
ฮะ
พี่บอก
มีชัยกว่าครึ่ง
ทำไม
พี่
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณชุติพงษ์เมื่อคืนเราก็เจอกัน
ก็ยังไม่เขียวก็เอาข้างหนึ่งเลยเหรอ
พูด
โกนนิดนึง
พูดเหมือนแบบ เหมือนปัดแอปเจอชายอะไรแบบนั้นเลย กูพูดเหมือนแบบ ปัดแอปเจอผู้ชายเมื่อคืนไม่ใช่หมายถึงว่า เจอกันในไลฟ์สดนะทุกคน อืม เพราะว่าฉันบอกทุกคนแล้วว่าวันนี้ฉันมาทำสีผม เรามาเจอกันตอนกลางวันปกติเราจะเจอกันดึกๆเนาะ ฉันก็ออกกำลังกายไปก็ไลฟ์สดไปแต่ว่าเที่ยวนี้คือ ฉันตื่นเร็ว ฉันนอนไปพยายามนอนตอนตีสาม ตื่นตีห้า แล้วก็ไม่นอนอีกเลยอ้าคุณแคทมาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ เนี่ยคุณแคท เมื่อวานเธอ top form มากเลยคุณแคท ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ เมื่อวานคุณแคทให้ ของขวัญฉันเป็นสองร้อยเลยอะ ทำไมเธอน่ารักอย่างนี้นะเธอร้อยนะ เธอรวยเหรอ เธอเป็นเศรษฐีมาจากไหนจ๊ะ <laughs> เธอเปย์มากเลย ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ถามจริง ไม่ทำงานทำการกันเหรอคะ อ่ะ อยู่กระบี่ไงคะ อ๋อ ไม่ทำงานทำการกันเหรอ พวกเธอมาเปย์ของขวัญฉันอยู่ ก็ขอบคุณ ขอบคุณ อ๋อ เป็นชาวประมง คุณ Fisherman นี่เอง อืม เราเนี่ยเป็นหลาน เป็นหลานคนกระบี่นะ บ้านแม่เราอ่ะอยู่เหนือคลอง บ้านแม่เราอยู่เหนือคลอง เราเป็นคนกระบี่เหมือนกัน ลูกหลานคนกระบี่เหมือนกัน